เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะครับ อยุธยา ไป เดี๋ยวไปกัน ไปขึ้นรถกันครับ มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลงไปที่ร้านกันเลย อยู่ตรงคลองมะขามเรียงนะครับ เดี๋ยวพิกัดไว้ให้ใน description นะ มาดูกันครับอ่ะเดินเข้าร้านกันครับ มีอะไรอร่อยบ้างครับ
เอ่อมีเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นเส้นหมี่ค่ะ มีแต่เส้นขาวนะคะ
อร่อยหมดอ่ะ
อ่า เดี๋ยวดู ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
นี่เลยน้ำเปล่า
ไอ้นั่นอะ
เขียวทอดยัง
น้ำ
มันอร่อยเหรอ
เก๊กฮวย
อร่อยวันนั้นที่ไปกันสองคนกับตุ้มก่อนไปสิงคโปร์
เป๊ปซี่
มันมีห่อสามอันนะ
นี่นี่พี่มุกเดี๋ยวทอดอร่อย ไม่หืน
รู้ได้ไงไม่ถือ
กินแล้วไง
มีหูไหมอีก
เอากิน
เออก็ถูก
กินโชว์ดิกินโชว์ดิกรอบไหม
เดี๋ยว
เอ้ยกินดีๆ
กรอบดี
กัดให้ดูอีกทีนึงมันก็ไม่ทัน
อันที่เขาทำไปแล้วข้างหนึ่งไม่ใช่หรอใช่ไหมเขาขึ้นข้างไปแล้วข้างหนึ่งเห็นเป็นรอข้างตอนที่ถึงขี่รถไอเจียววิ่งหลัง
อร่อย อันนี้เป็นไงบ้าง
อ้าวยังโพอยู่เลย
ข้างอะโป๊ะเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะข้างเล็กอะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไงบ้าง
แต่อันกลางอะก็คือเก๊กฮวย
แล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไม่ไม่รอให้ถ่ายเลยครับ
เหมือนกัน
มันเหมือนกันครับ
ได้
จะกินแล้วก็
น้ำก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาเลย หมดละเกลเกิล
อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันใสๆอ่ะ
วุ้นเส้น
เอาวุ้นเส้นอ่าไหนนะลองด้วย
คำเดียวหมด เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ยี่สิบบาท ยืดเตี๋ยวเรือของแท้ เส้นนิ่มมาดูแล้วใสๆ
ใช่เป็นเรื่องนี้
อันนี้เมนูที่ไม่ค่อยมีใครสั่งกัน ลูกชิ้นลวกนี่ใส่น้ำด้วยนะกระเทียมเจียวหอมเลย
เส้นหมี่
เหมือนกัน
อาหมี่เผ็ดน้อย
มาลองกินก็ได้ครับ ตรงคลองมะขามเรียงเจ้าพรมอยุธยา
เส้นใหญ่
ชื่ออะไรนะต้อยตลาดแตก
ต้อยต้อยตลาดแต่อ่ะเกาเหลา
อ่า นี่เส้นใหญ่ครับ เส้นใหญ่
อะไรวะเนี่ย
เสียงไม่ค่อยดีนะ ไม่เสีย
ไม่สี่อันเสียหมดเลยเหรอ
สั่ง ไม่เสียเลยอ่ะ
วันนั้นไปไปชาร์จที่เต็นท์ไงแล้วเหมือนไฟไม่พออะมันปุ๊บหนึ่งไปเลย
นี่เกาเหลา
ยาก
หมูหมัก หมูสดเอาลองตามกันมาลองดูครับ อยุธยาครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา มาลองกันครับ ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ กดกด มีอะไรกดให้ด้วยแล้วกัน ลิ้นมานะหิว สวัสดีครับ。